โดยทั้งนี้เนี่ยเป็นประเด็นเลยนะก็คือเริ่มต้นจากทนายตั้มค่ะได้มีการโพสต์นะคะผ่านทางข้อความ Facebook ของตัวเองเนี่ยเป็นเกี่ยวกับข้อความเกี่ยวกับการแฉพฤติกรรมแก๊งตำรวจกลุ่มหนึ่งเขาบอกว่าทำตัวเป็นอันธพาลโดยถือหุ้นสถานบันเทิงเนี่ย
ค่ะ
3% เท่านั้นน้องคาเรนแต่
อืมก็ไม่เยอะนะ
ก็ดูไม่เยอะแต่สมมติมันก็ต้องดูจำนวนหุ้นด้วยว่ามีกี่หุ้นใช่ไหมแต่ทางนี้เขายังมีการเหมือนกับขอกินฟรีหลายแสนบาทต่อเดือน
อืมค่ะ อืมค่ะ
ตอนแรกเนี่ยเอาง่ายๆตอนเราโอ้โหติดตามข่าวนี้แล้วก็คิดว่าเหมือนกับเป็นค่าคุ้มครองหรือเปล่าต้องบอกนะว่าค่าคุ้มครองอะไรแบบนี้มันมีจริงแต่ว่าก็ต้องบอกด้วยว่าค่าคุ้มครองที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับอิทธิพลด้านมืดอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่เนี่ยสิ่งที่เราต้องมาติดตามก็คือว่าเขาอ้างว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยทำตัวแบบนั้น
อืมค่ะ ค่ะ
โดยเป็นข้อความระบุบางช่วงนะคะว่าทุกคนว่ามันเกินไปไหมผับดังถูกแก๊งตำรวจเนี่ยอยากมีหุ้นแค่ 3% เบ่งกินฟรีเดือนละหลายแสนจนร้านใกล้เจ๊งเจ้าของร้านเนี่ยทนไม่ไหวขอเชิญออกจากร้านแต่แก๊งตำรวจไม่พอใจทักไปหาพนักงานในร้านบอกว่าร้านปิดปรับปรุงทั้งที่ร้านเนี่ยยังเปิดตามปกติแถมยังสั่งให้แอดมินแหละลงไปว่าร้านปิดปรับปรุง
ค่ะ
โดยไม่บอกหุ้นส่วนใหญ่ด้วยนะก็คือจริงๆเวลามันจะมีการปรับปรุงกิจการทุกคนต้องรับรู้ร่วมกันไม่ว่าจะกี่หุ้นก็ตามถูกไหมเนี่ยก็มีข้อความบอกว่ากะว่าไม่ได้แบ่งกินฟรีแล้วจะให้ร้านเจ๊งไปเลยไม่ให้กูอยู่ต่อก็อย่าหวังว่ามึงจะรอด
ใช่ค่ะ อืม
จริงๆข้อความของทนายตั้มเนี่ยมีเยอะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คือโอ้โห
ยาวมาก
มันยาวมากนะก็ง่ายๆเลยเนี่ยทนายตั้มเนี่ยเขาออกมาแฉว่ามันมีพฤติกรรมแบบนี้เพราะว่าเขาได้รับการร้องเรียนมาก็เลยอยากจะช่วยเหลือคือทนายตั้มบอกว่าผมเนี่ยไม่ได้แอนตี้ตำรวจแต่ตำรวจดีผมก็ชื่นชมแต่พอมันเกิดเรื่องราวแบบนี้ไม่ดีอ่ะผมก็ต้องออกมาเรียกร้องความยุติธรรมทีเนี้ยในส่วนของเจ้าของร้านนะคะที่เขาได้ไปขอความช่วยเหลือจากทนายตั้มเนี่ยเขาได้มีการหอบหลักฐานมาด้วยนะคะแล้วก็อันนี้เจ้าของร้านกล่าวกันนะว่าร้านของตนเองเนี่ยอยู่ในอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครและนายตำรวจคนดังกล่าวเนี่ยเป็นยศพันตำรวจเอกและก็เคยเป็นผู้กำกับสถานีตำรวจในพื้นที่ซึ่งเขาเนี่ยจะมาคอยดูแลร้านอาหารผับบาร์ต่างๆในพื้นที่
ค่ะ ค่ะ อืม
การไปดูแลก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องมีการลงพื้นที่อยู่แล้วนั่นคือหน้าที่ไงนะคะแต่ทางนี้เจ้าของร้านบอกว่าแต่ว่าตนเองเนี่ยได้มาเทคโอเวอร์ร้านอาหารนี้เดิมทีเขาไม่ได้ก่อตั้งเองมีการมาเทคโอเวอร์เมื่อหลายปีก่อนทีนี้มีการหุ้นกับเพื่อนรวม16หุ้น
ค่ะ อืม
16 หุ้นนะ
ค่ะ
ซึ่งพันตำรวจเอกเนี่ยมาขอถือหุ้นด้วย1หุ้นซึ่งมันจะคิดเป็น 6% หลังจากนั้นก็จะมีการส่งลูกน้องยศ10ตำรวจเนี่ยมาจัดการเก็บค่าดูแลคือเขาบอกว่ามันเป็นส่วยน้องคาเลน
ค่ะ อ๋อเหมือนส่วยอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่นะคะทีเนี้ยประมาณ 30,000 บาทต่อเดือนแล้วก็อ้างว่าจะเอาไปจ่ายให้ส่วนต่างๆจะได้ไม่มีปัญหา อันในความเป็นจริงเวลาเจ้าหน้าที่ตำรวจลงพื้นที่เนี่ยมันคือหน้าที่อยู่แล้ว
ค่ะ
มันไม่ต้องมีการเรียกเก็บอะไรกันหรือไม่แต่ทำไมเจ้าของร้านถึงบอกว่ามีการเรียกเก็บ
เรียกเก็บอืม
อันนี้น่าคิดมา
ค่ะ
ทีเนี้ยก็เลยกลายเป็นว่านะตอนนี้เนี่ยยังมีการคือเขาอ้างนะเจ้าของร้านอ้างว่าพันตำรวจเอกรายนี้ยังส่งเมียมาด้วยส่งมาบริหารร้านค้านะคะแล้วก็มีการส่งแม่ของตัวเองมาจัดการดูแลเกี่ยวกับการสั่งซื้อวัตถุดิบภายในร้านหลายหมื่นบาททีเนี้ยเจ้าของร้านเขาเป็นหุ้นใหญ่เขาเลยรู้สึกว่ามันมากไปอ่ะ
คือตัวเองเป็นหุ้นใหญ่แต่ว่าพันตำรวจเอกรายนี้เนี่ยคือมาแบบส่งเมียมาส่งแม่มาแบบบริหารจัดการเหมือนจะเป็นหุ้นใหญ่เสียเองอะไรประมาณนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ทีนี้มันเหมือนกับแบบว่าเอาง่ายๆมันไม่มีความคล่องตัวในการบริหารร้านนะคะเขาเลยเหมือนกับขอซื้อหุ้นกลับครึ่งหนึ่งทีนี้มันก็เหลืออยู่ที่
ค่ะ
3% อ่ะก็จะกลับมาที่ 3% ทีนี้มันก็จะเป็นเงินอยู่ที่ประมาณ 200,000 กว่าบาททีนี้ก็เลยจะพยายามขอแบบซื้อกลับทั้งหมดอ่ะมันสะดวกใจกว่านะแต่เขาบอกว่าพันตำรวจเอกรายนี้เริ่มที่จะไม่พอใจแล้วก็สั่งให้ลูกน้องเนี่ยยศนายสิบเนี่ยก็คือมาเหมือนกับสั่งให้โพสต์เลยอะว่าทางเพจอะไรต่างๆเนี่ยให้บอกว่าปิดปรับปรุงโดยไม่มีกำหนด
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นอ้าวกลายเป็นแบบว่าตำรวจมาเล่นซะเองแต่ทั้งนี้พอเรื่องราวมันเกิดขึ้นแน่นอนว่าเราก็ต้องไปฝั่งที่เขาเนี่ยถูกกล่าวหากันก็คือตำรวจผู้ที่ถูกกล่าวหาเขาก็ออกมาเปิดเผยนะว่าแฟนของตนเองเนี่ยเป็นหุ้นกับร้านนี้โดยถือหุ้นอยู่ที่ 0.5 ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันมีโควิดไงแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงผู้ถือหุ้นมาโดยตลอดบางทีมันชักหน้าไม่ถึงหลังใช่ไหมก็มีการเปลี่ยนแปลงทีนี้แฟนของตนเองเนี่ยทำหน้าที่คอยดูแลบัญชีรายรับรายจ่ายแต่เรื่องที่เกิดขึ้นมาทั้งหมดมันน่าจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับการสื่อสารระหว่างผู้ถือหุ้นกันเองที่คลาดเคลื่อนกันไป
ค่ะ อืมอันนี้เป็นมุมของตำรวจอาค่ะ
เข้าใจผิด เขาบอกว่าเข้าใจผิดเนื่องจากว่าในวันที่ 5 พฤศจิกายนที่ผ่านมามีการรวบรวมข้อมูลผลประกอบการของร้านแต่พบว่ามีเงินไม่เพียงพอจึงต้องตกหุ้นให้ผู้ถือหุ้นเนี่ยรายอื่นตามสัดส่วนอันนี้ก็เหมือนแบบเงินมันไม่มีอ่ะมันก็ต้องแบ่งตามที่มันมีอยู่ทีนี้จากปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยหุ้นส่วนเขาก็เลยมองว่าอ่ะในมุมของเขาที่เขาเป็นหุ้นส่วนนะเขาบอกว่าถ้ามันจะแบบฝืนเปิดร้านต่อไปเนี่ยมันแบกรับค่าใช้จ่ายนะมันไม่พอจริงๆปิดปรับปรุงไปเลยแล้วกันเพื่อหาแนวทางแก้ไข
ค่ะ อ๋ออันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลที่เขาสั่งให้แอดมินโพสต์ว่าร้านเนี่ยต้องปิดปรับปรุงชั่วคราวอะไรประมาณนี้ใช่ไหม่คะ
ใช แต่ทั้งนี้ทำไมไม่คุยกันให้ละเอียดก่อนใช่ไหม
อาอันนี้ดูเหมือนแบบว่าแบบพูดไปคนละทางอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่มันเลยกลายเป็นประเด็นไงทีนี้ส่วนประเด็นที่บอกว่าโอ้โหจะมากินฟงกินฟรีอะไรเนี่ยนะเขาบอกว่าเป็นเรื่องปกติจ้ะไม่ได้มีอะไรเลยเพราะการเป็นหุ้นส่วนเนี่ยก็สามารถพาเพื่อนฝูงมาดื่มกินในร้านได้โดยจะมีการระบุเอาไว้ในบิลช่วงสิ้นเดือนก็ยอดก็หลักแสนคืออย่างนี้เขาจะบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเหมือนสมมุติพี่กับคาเลนเป็นหุ้นเจ้าของร้านกันเอาเพื่อนคาเลนมาเพื่อนพี่มาลงบิลไว้ก่อนเดี๋ยวมาเคลียร์อันนี้คือสิ่งที่ทางตำรวจเขาบอกมานะประมาณนี้ทีเนี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เลยเหมือนกับว่าพอเข้าใจกันผิดก็เลยกลายเป็นว่ากลายเป็นตนเองเลยไปขอกินฟรีหมดเลยนะคะ ซึ่งก็มีการประชุมไปแล้วนะคะ ว่าจะต้องมีการกำหนดค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ แต่สุดท้ายเนี่ยอาจจะคุยกันไม่ลงตัว ก็เลยไม่ได้ข้อสรุปเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ส่วนประเด็นที่ว่ามีตำรวจยศนายสิบมาเรียกเก็บเงินทางร้านเนี่ยเขาก็ไม่ทราบนะว่าเป็นการเก็บเงินไปเพื่อส่วนใดเอาไม่คุยกันล่ะเจ้านายลูกน้องใช่ไหมแต่ทั้งนี้ก็ต้องบอกเลยว่าทางต้นสังกัดนะคะเขาก็ไม่อยู่นิ่งเฉย
อืม ใช่ ค่ะ
ทางด้านโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะก็บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วนะ แต่ตอนนี้ยังไม่พบว่ามีผู้เสียหายเข้ามาแจ้งความร้องทุกข์จึงไม่ทราบในรายละเอียดทั้งหมด แต่ทั้งนี้ถ้ามีการแจ้งความก็จะดำเนินขั้นตอนต่อไปตามกฎหมายทันทีแล้วก็ตามระบบนะคะระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั่นเอง
ค่ะ